ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับฟาร์มนกกระทาลุงเก่งหลังสวนสวัสดีครับ กับคำถามที่ว่าใช้ตาข่ายไซส์อะไรนะครับผมอันนี้จะเป็นตาข่ายพลาสติก PVC นะครับที่ลุงเก่งเอามาทำเป็นกรงนกกระทานะครับผมนะฮะ ตาข่าย จะเป็นสีเขียวหรือสีดำก็ได้นะครับแต่ตาที่เหมาะสมนะฮะตัวถาดรองไข่นะครับผมถาดรองไข่ตัวด้านล่างนี้นะฮะตัวพื้นกรงนะครับผมจะใช้เป็นตา13มิลนะครับผมนะฮะ ถ้า12มิลมันก็จะเล็กไปนะครับใช้13มิลจะพอดีพอดีนะฮะเพราะว่ามูลน้องนกกระทาก็คือสามารถที่จะร่วงจะหล่นลงไปข้างล่างได้ง่ายนะครับผมนะฮะแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปนะฮะ น้องนกเขาเหยียบเนี่ยก็คือแบบขาเขาก็จะไม่หล่นไม่ร่วงลงไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับพี่น้องนะฮะที่เหมาะสมก็คือตา12หรือ13มิลนะครับประมาณนี้นะครับผมนะฮะ12 13มิลก็พอนะฮะส่วนด้านข้างก็12หรือ13มิลก็ได้นะครับผมแต่ลุงเก่งจะใช้อยู่ที่13มิลครับมันจะพอดีนะฮะถ้าพอดีพอดีเลยก็13มิลนะครับผมนะฮะตัวบนนี้ก็13มิลนะครับพี่น้องนะฮะ ตัวบนนี้ก็13มิลเหมือนกันนะครับผมนะส่วนตัวช่องให้อาหารกับให้น้ำเนี่ยถ้าเป็นตาข่ายหกเหลี่ยมนะฮะลุงเก่งแนะนำให้ใช้เป็นตัว30มิลนะครับผมนะฮะ30มิลครับถ้า25มิลไม่พอนะครับ25มิลนี่นก เอาหัวออกมาได้แต่ตอนกลับมันจะย้อนขนแล้วหัวนกเขาจะติดนะครับผมนะฮะให้ใช้ตาถ้าเป็นหกเหลี่ยมนะฮะ หกเหลี่ยมให้ใช้เป็นตา30มิลนะครับผมนะฮะแต่ลุงเก่งจะใช้พอดีลุงเก่งมีตัวสี่เหลี่ยมตานิ้วครึ่งอยู่แล้วก็เลยใช้ตัวนี้ก็ได้เช่นกันนะครับพี่น้องนะฮะอันนี้คือฝั่งที่เราให้อาหารนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นฝั่งด้านหลังที่เราให้น้ำนะครับผมนะฮะ ให้ใช้ถ้าเป็นหกเหลี่ยมนะฮะให้ใช้30มิลนะครับ30มิลครับผมแต่ถ้าเป็นช่องอย่างนี้นะสี่เหลี่ยมก็นิ้วครึ่งนะครับพี่น้องนะฮะส่วนตัวที่เราตัดมาใส่ในตัวรางอาหารที่ไม่ให้นกคุ้ยเขี่ยอาหารทิ้งนี่ก็ใช้เศษของตา13มิลตัวนี้เหมือนกันนะครับผมพี่น้องครับผมนะฮะ ไม้เราก็จะใช้เป็นไม้โครงป้ายนะครับนิ้วคูณนิ้วนะครับผมโอเคครับผมนะฮะ ไม่เข้าใจตรงไหนอะไรตรงไหนมีคำถามนะฮะ ทักทายกิ้งก้างคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวลุงเก่งมาไล่ตอบให้อีกทีหนึ่งขอบคุณครับผมสวัสดีครับ